ชะตาฟ้าสั่งรวยสี่วันเกิด เงินก้อนโตหล่นทับ ดวงดีพลิกชีวิต เทวดายังทัก จะชิงชังความจน อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ท่านจะได้ลาภจากเพื่อนฝูงใหม่ๆ และบริวารก็จะนำข่าวดีมาบอก จะได้ลาภเป็นเครื่องประดับแวววาว หรือสิ่งของมีค่าที่คุณอยากได้มานาน อย่างไรก็ดี คนวันนี้ปัญหาและอุปสรรคที่เคยพบเจอกำลังจะหมดไป ท่านจะพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง และความสุขสมหวังทางด้านหน้าที่การงาน จะมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น รายจ่ายลดน้อยลง มีแต่รายรับเพิ่มมากขึ้น อันดับสองสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ช่วงนี้ดวงของคุณดีมาก จะได้รับทรัพย์สิน หรือสิ่งของมีค่าหลายสิ่งหลายอย่าง บางทีอาจจะเป็นเอกสารหนังสือสำคัญจากผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ ผู้ที่นำสิ่งของต่างๆมามอบให้แก่ท่าน เป็นช่วงที่ดวงขาขึ้น บ้าน รถ อาจจะเป็นของคุณ โดยที่คุณนั้นไม่ทันคาดคิดคาดฝัน ใครที่ทำงานรับราชการ ผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วย ธุรกิจการค้าการขายก็ไปได้ดี มีแววได้หยิบจับเงินก้อนโต อันดับสามสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ท่านจะทำงานด้วยความตั้งใจและมีความอดทนมากยิ่งขึ้น ส่งผลทำให้การงานช่วงนี้ประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงดี มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ แถมรายจ่ายลดน้อยลง มีแต่รายรับเพิ่มมากขึ้น การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงนี้ มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ อาจจะเป็นเศรษฐีใหม่ โดยที่ท่านไม่ทันคาดคิด ดวงชะตากำลังเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ จากร้ายกลายเป็นรวย สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันเสาร์ สัปดาห์นี้จะพบเห็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน อาจจะได้รับเงินโดยที่ท่านไม่คาดคิดคาดฝัน หรือมีทรัพย์สินเข้ามาโดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัว แถมช่วงนี้หากใครลงทุนทำธุรกิจอะไรไป จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเยี่ยม คุณจะเกิดความสำเร็จ มีเงินไหลนองทองไหลมา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ